สวัสดีครับ
ขอแป๊บนึงนะตั้งกล้องก่อน 5 4ไปนะ5 4 3อ่ะคุณสวัสดีค่ะคุณไบร์ท
ครับ สวัสดีครับผม
เอาวันนี้มาร่วมงานค่ะ
ครับผมก็มาร่วมงานเป็น Duo Harmonic นะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับฮาร์โมนิกาครับผมก็จะเป็นสารสกัด2ตัวนะครับก็จะเป็นฮาค่ากับตัว HA ครับผมก็จะช่วยให้หน้าเนี่ยมีคอลลาเจนเพิ่มมากขึ้นครับให้หน้ากระชับครับใช่
ปกติเราก็ดูแลตัวเองอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าปกติไบร์ทยังไม่เคยได้ลองฉีดอะไรพวกนี้เลยแต่ว่าอันนี้ก็น่าสนใจมากๆครับเพราะว่าเมื่อกี้ ได้ฟังจากทางพี่ๆเขามาบอกแล้วแบบรู้สึกว่าเหมือนเราอายุเพิ่มมากขึ้นด้วยอะไรมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยต้องอาจจะต้องมีการบำรุงอะไรเงี้ยครับดีกว่าไปรักษาในอนาคตอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
แล้วเราต้องเจอแบบว่าแสงไฟแฟลช
ใช
อะไรใดๆด้วย
่อยู่ตลอดเลยใช่ครับก็เลยต้องมีการตัวช่วยบำรุงหน่อยตัวช่วยแบบให้เพิ่มความมั่นใจด้วยครับ
อ่า แล้ว ฝากงานหน่อยค่ะฝากงานนี้
ครับผมก็ ฝากฮาร์โมนิก้าไว้ในใจกับทุกๆคนด้วยนะครับผมรับรองว่าถ้าใช้แล้วดีแน่นอนครับผม
ได้ค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างคะพี่ไบร์ท
ครับผมตอนนี้ก็จะมีซีรีส์เรา
งานแน่น
on ทางโมโนครับสองเรื่องก็จะเป็น The Fish แล้วก็Moon Girl ครับปีนี้ได้ดูแน่นอนครับ
ซีรีส์มันเกี่ยวกับอะไรยังไงอ่ะ
ซีรีส์อย่างเรื่อง The Fish ก็จะเป็นเรื่องการข้ามย้อนเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเล่นกับคู่กับพี่เคนภูมิภูมิแล้วก็มีพี่หลิวครับอีกเรื่องหนึงจะเป็น Moon Girl ก็จะเป็นแบบเหมือน แนว romantic comedy หน่อยเล่นคู่กับพี่ไมค์เดบิเจไมค์ครับ
อันนี้คือ on พร้อมกันสองเรื่องเวลา
น่าจะไม่พร้อมกันแต่ว่าใกล้ๆกันครับเพราะว่าถ่ายเสร็จสองเรื่องนะครับ
กลางได้นะ
ครับผม
มองกลางนี่แต่ว่างานเราก็รับยังรับทุกจุดเหมือนเดิม
ครับ ใช่ครับแต่ว่าปีนี้กำลังเลือกเรื่องอยู่ครับเพราะว่าก็มีซีรีส์ติดต่อมาเรื่อยๆอยู่ครับก็เลือกเรื่องอยู่ครับ ครับ
แล้วยังจะมีแบบซีรีส์แนววายของเรายังจะมาอยู่ไหมตอนนี้
ยังมีติดต่อมาเรื่อยๆครับก็ยังดูๆอยู่ครับ
ยังไม่ตกหรอกยังไม่ตกปากรับคำที่จะ
ใช่ ใช่ครับเพราะจริงๆก็มีหลายๆเรื่องที่ติดต่อไปมาอะไรเงี้ยครับก็เลยต้องเลือกประมาณนึงว่า เราอยากจะเล่นในหมวดแนวทางไหนหรือว่าแบบ ค่ายไหนคุยกับเราแล้วแบบถูกใจเราไม่ใช่ถูกใจเราหมายความว่ามันเหมาะสมกับเราอะไรเงี้ยครับ
คือ
ใช่ครับ
ไบร์ทไม่ได้ปิดกั้นตัวเองว่าจะแบบไม่กลับไปเล่นวายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับอย่างที่เคยบอกว่าไปก็รู้สึกว่าซีรีส์วายก็เหมือนกับซีรีส์ปกติทั่วไปอันนึงแต่ว่ามันก็เหมือนกับการที่เราเลือกงานงานหนึ่งเหมือนกันครับอะไรอย่างนี้ใช่แต่ว่าเหมือนที่ผ่านมาก็แบบมีติดต่อมาสี่ห้าเรื่องเราก็เลยต้องค่อนข้างสกรีนประมาณหนึ่งครับ
เหมือนแบบว่ารักพี่เสียดายน้องเนี่ยเหรอแบบเล่นนี้เสียดายค่ายนี้อะไรอย่างเงี้ย
หรือยังไงหรือ
ก็ด้วยด้วยครับเพราะว่าจริงๆมันก็เหมือนกับเรารับงานซีรีส์ปกติแหละเนาะจริงๆเราก็ต้องมีการแบบสกรีนงานว่าแบบเอออันไหนมันเหมาะกับเราหรือเปล่าหรือว่าเวลาเราไปเล่นแล้วเราแบบ
เหรอ
ทางทีมเขาจะผิดหวังกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็เลยค่อนข้างต้องเลือกหน่อยครับ
มันมีในใจไหมว่าแบบประมาณไหนไบร์ทถึงจะแบบอยาก ลองเล่นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ถามว่ามีในใจไหมก็มันก็มีหลายๆแนวครับแต่ว่ามันอยู่ที่เรื่องของการกระบวนการในการคุยกันมากกว่าว่าแบบเวลาเราไปคุยกับทางทีมฝั่งนั้นแล้ว ดีลเราสองคนตรงกันหรือเปล่าดีลกับทางนู้นตรงกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับหรือว่าแนวทางของเรื่องอะไรเงี้ยตรงกันทั้งสองฝ่ายหรือเปล่ามากกว่า
เอาจริงๆแฟนๆไบร์ทเองเรียกร้องไหมว่าเขาอยากเห็นไบร์ทในแบบซีรีส์
จริงๆเขาน่าจะอยากให้ไปมีผลงานอะไรก็ได้ครับใช่ครับตอนนี้เขาก็เหมือนแบบรอซีรีส์ที่ on อะไรเงี้ยครับจะรอ on อยู่
แล้วเมื่อเราจะแบบว่าจะ ออกมาเคาะเลยว่าเอาแหละอันเนี้ย
เออ
คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละครับแล้วล่ะครับคิดว่านะครับแต่ว่ามันอยู่ในกระบวนการขั้นตอนการคุยกันอยู่ก็เลยแบบยังไม่สามารถพูดอะไรได้มากกว่านั้นครับใช่
ได้ใบ้นิดนึงไหมว่าแบบอาจจะแบบค่ายไหนหรือแบบอะไรยังไงแบบหรือใหม่หรือ
ทางออกทางช่อง
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ไหนอะไรยังไง
ยังนะครับเพราะว่าจริงๆมันยังไม่ได้ฟันขาดขนาดนั้นเพราะว่าก็จริงๆก็แบบมีคุยอยู่
ใบ้หน่อย
หลายๆหลายๆโปรเจกต์อยู่ครับ
อย่างช่วงก่อนอันนี้เป็นไงแบบหายไปเลยเหมือนกันแฟนๆคิดถึงไหมแฟน
ใช่ครับแฟนๆก็คิดถึงครับจริงๆเหมือนอย่างปีที่แล้วเราถ่ายซีรีส์เยอะหรือมีถ่ายหนังด้วยแล้วก็งานค่อนข้างเยอะก็สิ้นปีที่ผ่านมาเราก็เลย ปลีกตัวไปเที่ยวเลยอะไรเงี้ยครับใช่ครับก็อย่างต้นปีที่ผ่านมาไปก็ไปเที่ยวมาเกือบ20 วันเลยครับไปต่างประเทศกับเพื่อนสองคน เพื่อนก็เป็นสายลุยก็พาเราเดินเที่ยวจนน้ำหนักเราลดเลยครับลดเกือบ5 โลได้
โอ้
ไปไหนมาบ้างอ่ะ
ครับ
ทรหดอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
มัน เหมือนเพื่อนแบบว่าเป็น feel แบบ เน็ตเธอแบบเขาอยู่ต่างประเทศไงครับแล้วเราไปเที่ยวแบบต่างประเทศแล้วเขาก็พาเราไปเดินเขาขึ้นเขาปีนป่าอะไรเงี้ยแล้วก็
แบบ backpack อะไรอย่างเงี้ยเหรอแบบ
เกือบเกือบจะ backpack แล้วครับอีกนิดนึงก็จะ backpack แล้วครับ
เออ
เหมือนแบบเวลาเราจะ นั่งรถเข้าเมืองเนี้ย
อ่า
มันน่าจะแบบ7 ยูโรอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกว่า
เดินเถอะ
เดินชั่วโมงกว่าเอง
โอ้เอง
เดิน เราก็บอกว่า
<laughs> 7 โล
เราก็บอกว่าเฮ้ยเราอยู่ตั้ง3 วันเราซื้อตั๋วแบบว่า
เออ
รายวันก็ได้เว้ยเพื่อนไม่ต้องเดินขนาดนั้น
เออ
ก็แต่ว่าก็ซื้อตั๋วมาเพื่อนก็พาเดินอยู่ดีครับ
มันก็เลยทำให้เราน้ำหนักเราลดลงเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าก็ดีด้วยครับพอแบบเออมันเราเหมือนเราได้ออกกำลังกายแล้วพอเรากลับมาเราก็เลยรู้สึกว่าโอเคไหนๆเราลดแล้วเราก็ maintain ต่อเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ ไปนะครับ ไปหลายประเทศมากเลยครับไป มีไปอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์มีออสเตรียมีสเปนครับแล้วก็มีไอซ์แลนด์ครับ ใช่ครับไปเหมือนเป็น backpack เลยครับ
เข็ดไหมหรือว่าต้องไปหรือว่าต้องไปซ้ำอีกไหมหรือยังไง
ประมาณอาทิตย์แรกสนุกมากครับแบบ enjoy กับเพื่อนมากพอประมาณพ้นวันที่7ที่8เนี่ยมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราทำอะไรกันอยู่เราเหนื่อยมากเลยนะ <laughs> แบบเออเราควรจะพักนะอะไรเงี้ยเลยบอกว่าถ้าเกิดรอบหน้าไปเที่ยวกับเพื่อนอาจจะสักประมาณแบบอาทิตย์เดียวพอนะอะไรเงี้ย อะไรประมาณนั้นใช่ครับ
กลับมาแล้วเป็นยังไงจิตใจมันแบบ happy ผ่องใสเลยไหมมันจะได้เป็นใจ
ดีครับรู้สึก จะบอกว่าไปพักก็พูดได้ไม่เต็มปากเพราะก็เหนื่อยอะไรเงี้ย
เป็นผู้ประสบภัยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าพอกลับมาก็รู้สึกว่าเออมีไฟอยากจะทำงานมากขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
แสดงว่าปีนี้โปรเจกต์แน่นๆเนาะ
คิดว่าครับผมก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ
เออโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไม่เอาออก
กดถ่ายรูปด้วย
วอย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  ไป
อ๋อเรียกเลย
ไปก็นี่ด้วยนะ ไปไม่ถอย
ครับผม
มาทางนี้เขา
ครับ ครับผม
ไปสอง
ครับ
สองช็อต
ให้พี่อะไรให้
เฮ้ยอย่าโยน หน้าตาล็อกแรกเธอ